ฮัลโหลสวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี นะครับป้าแสงทองฟินแลนด์แล้วก็ทุกๆคนเลยนะครับ แล้วก็ เอฟ ซี ของแสงทองฟินแลนด์นะครับ ยัง
ลืมตามมอง
ตื่นบอก ไหน พี่น้องครับ เดี๋ยว ผมสิมาเบิ่งว่าลูกสาวผมสิจำผมได้บ่นะ เดี๋ยวเบิ่งว่าเราสิจำผมได้บ่เอ็มไทยอายนะว่าน่าสิจำพ่อได้บ่ จ้าเอ ใครเนาะ ใครสวยจ้ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจำได้เว้ย เออหาพ่อหน่อยคิดถึงจังเลยมา อ่ะ ไหนน้าเอ็มอยู่ไหนลูกไหนน้าเอ็มอยู่ไหน ไหนน้าเอ็ม ไหนน้าเอ็ม เฮ้ย
หึ
น้าเอ็ม หืม โอ้ชื่นใจ ลูกสาวใครเนี่ยชื่นใจจังเลยเอาขึ้นอยู่ออก
อืม
ชื่นใจ ไหนน้าเอ็มอยู่ไหนลูก ไหนน้าเอ็มอยู่ไหน
ใครมา
ไหนน้าเอ็มอยู่ไหน
ใครมา ใครมาวะ
เอาสีม่วงไปเอาสีแดงไปเอา
อืม
ไหนน้าเอ็มอยู่ไหน น้าเอ็มอยู่ไหนสวัสดีค่ะลูกสวัสดีค่ะ ชื่นใจจังเลย หัวคือหยุ่งเลยลูกอีหลาก็ตื่น หัวยุ่งหยุ่งพี่น้องเขาก็ตื่นสวัสดีค่ะลูกสวัสดีค่ะทำยังไงนะ ไหนคุณแม่สอนหนูยังไง สวัสดีค่ะทำยังไง ใครยิ้มสวยไหนไหนยิ้มหวานทำยังไงนะ ไหนยิ้มหวานทำยังไงนะดีดูพ่อทำ <laughs> ปิ๊ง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 ทำยังไงนะปิ๊งปิ๊งใส่หน้าเอ็มหน่อยปิ๊ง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 ใส่หน้าเอ็มหน่อยเร็วๆนี่ทางนี้ทางนี้ปิ๊งปิ๊งใส่หน้าเอ็ม ไหน ใครจะไปทำงานกับคุณพ่อ ทำงานคุณพ่อไหมอุ้ยอุ้ยอุ้ย ยิ้มสวยเหรอลูกสวยสวยยังไง สวยยังไง <laughs> มันยิ้มใส่หน้าเพื่อน มันเห็นหน้าเอ็ม ไหนหน้าเอ็มอยู่ตรงไหน ซองจ้ะ ไหนส่องหน้าเอ็มหน่อยหน้าเอ็มอยู่ตรงไหน อากาศหนาวพี่น้องต้องใส่เสื้อแขนยาวสูงแขนยาวใส่ถุงเท้า เดือนกว่าๆ เห็นบอก เดือนกว่าที่บ่ได้เห็นหน้าลูกสาว หนูจำพ่อได้ไหมเนี่ย อืมพี่จำได้ดอกโทรหาทุกวันนะครับ เป็นเป็นบ่ได้มาหากระซางครับโทรหาทุกมื้อ เฮ้ย
อยากมาแต่แม่
แม่ไปห้องน้ำเปล่า พอดีเขามาอำเภอนะครับเหมือนพี่น้องพอดีผมเอารถ อ่ามามาซ่อมนะครับมาเช็ค ที่ว่าหนารถที่มันไปหานั่นน่ะ ก็เลยแวะมาหาลูกสาวก่อน คิดถึงหนูจังเลยให้ สองมือสามมือแม่มันมาให้งอแงมัน หนูเป็นอะไรลูกคิดถึงพ่อเหรอ คิดถึงพ่อเลยร้องไห้เหรอ คิดถึงพ่อเหรออุ้ยยิ้ม ไหนนายเอ็มคนไหนเนาะนายเอ็มคนนี้เหรอ ใช่ไหมนายเอ็มคนไหนลูก หืมนายเอ็มคนไหน นอนนิดเดียวมือละหน่อยนะครับแม่มันว่านอน มือละสามสิบนาทีละนิดละหน่อย แล้วก็ตื่นเรามาเล่นบ่ยอมนอน หืมใครคิดถึงคุณพ่อ คิดถึงคุณพ่อไหม หืม ว้า ว้าใครยิ้มสวย ใครยิ้มสวย ใครยิ้มสวย โอ้ยเอายิ้มสวยทำอย่างนั้นเหรอลูก บอกน้าเอ็มน้าเอ็มหนูยิ้มสวยนะบอกน้าเอ็มหน่อยเร็ว น้าเอ็มหนูยิ้มสวยค่ะ <coughs> ในนกหนูในนกอยู่ไหน ไหน นกอยู่นอก นกมาเรียกนกหน่อยเร็ว นกมา นกมา หานกออกหน่อย นกมา ทำสิหนูทำสิ ทำได้ไหม นกมา <laughs> ชื่นใจ หอมพ่อหอมคุณพ่อหน่อยหอมคุณพ่อหน่อยทำยังไงนะอ่ะจุ๊บกันหน่อยจุ๊บจุ๊บหน่อยเร็ว จุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อยเป็นได้ไหม <laughs> เหี้ยเอานะ <laughs> เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมาลุ้นลุ้นนี่ เฮ้ยพากระตือน โอเค เราจะไปดูรถกันแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมชื่ออะไรลูก ชื่ออะไร
ผมชื่อเด็กชาย
เด็กชายอะไร
เด็กชายอะไรครับ เด็กชายอะไร
พาดา
เด็กชายกหาวุฒิ
โอ
บุญอะไรบุญอะไร
้ บุญอะไร
บุญอะไร
บุญอะไรไม่เขินสิบุญอะไร บุญอะไร
บุญพูน
บุญคุณ
<laughs> บุญพูน
ชื่อเล่นน้องอะไร
น้องอะไรลูกน้องก้าว
น้องก้า
มานี่มานี่ก่อนเดี๋ยวอย่าพึ่ง
อย่าเขินที่หลังอย่าเขิน
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง อย่าพึ่งหนาวไหมผมหนาวไหม หนาวไหมหนาวไหม
เอา
เอาพูดดีๆดีๆก่อนดีๆก่อน
หนาวพูดดีๆ คนดื้อน้ำยังไม่อาบใช่ไหม
อืม
น้ำยังไม่อาบโอ้ย นอนอ
คนดื้ออยากกินไอติมไหมถามกัน
กินไหมไอติม
ไปกิน
อิ่มแล้วเหรอ
กินเยอะป่ะ
อิ่มแล้ว
อิ่มยัง อิ่มแล้วจะไปไหนเดี๋ยวบอกก่อนจะไปไหน จะไปไหนบอกพ่อไอหมูก่อนจะไปไหน
ไปเอา
ไปเอาอะไรไปเอาอะไร
ไปเอารถ
ไปเอารถอยู่ไหนไหนไปเอามาดูสิ ไหน เดี๋ยวมาดูหน่อย
รถอะไร
นี่
ไหน รถอะไรมันทำมันพังรถอะไร
รถตำรวจไปไหน รถอะไรรถตำรวจไปไหนรถผู้ร้ายไปไหน
รถอะไรรถดำเหรอ
รถยะรถดำ
ครับแล้วล้ออยู่ไหนล่ะล้อมัน
ร้อนไปไหนหมดล่ะ
เป็นนี่
มันไม่มีทำไมมันไม่มี
ไปยกตะกร้ามาไป
อะไรนะ
นี่
อะไรนะ
รถตำรวจกับผู้ร้าย
ไหนรถตำรวจคันไหน
นี่
นี่รถตำรวจไหนรถผู้ร้าย
อยู่นี่
เหรอแล้วมันทำยังไง มันทำยังไงนะ
อ่ารถผู้ร้ายไปก่อน
มันวิ่งตามกันโอ้ โอ้มันทำอย่างนี้เหรอ
อันนี้อันหนึ่ง
อันนั้นอะไรที่ยามาให้เอามาดูหน่อย
หน้าไปเลย
อ้วนอ้วนอยู่ผู้เดียวแล้วแบบนี้ เว้ยเว้ย เล่นเป็นตะพังอีดีเลยเล่นดีเอาพังกับมืออีดีตัวนี้
เก่งๆเลย
<coughs> เก่งจังเลย
ไม่มัวอะไรเนี่ย
อะไรนะ
คนมิน
เครื่องบิน สีอะไรลูก สีอะไร
สีอะไรสีอะไร
นั่น นั่นตอบไม่ได้ไม่เก่งเลย
รถตำรวจสีอะไร
เยอะ
เร็ว
สีบลู
เอามาเอามาใกล้ๆก่อนไปเอามารถผู้ร้าย
แล้วรถผู้ร้ายสีอะไรเอามาบอกดิเอามาบอกหน่อยเร็วเอามาบอกหน่อย เดี๋ยวไหนคันนี้สีอะไรดูที่มาจับให้พ่อดูก่อนรถรถผู้ร้ายสีอะไรนะ
สีแดงเล็บ
สีแดงเลด แล้วรถตำรวจสีอะไรนะ
บลู
สีบลูบลูคืออะไรบลูคือสีอะไร
บลู
สีน้ำเงินอะไรสีอะไร
สีน้ำเงินอะไร นะ
รถตำรวจบลูสี
พ่อไอ้หมูใส่เสื้อสีอะไรน่ะ
<laughs>
นี่ไม่สองตัว
ดูพ่อไอ้หมูใส่เสื้อสี
พ่อมูใส่สีสีอะไร
กูจะมี
อะไร
เออเออ
สองตัวแล้ว
อย่างงี้บอกฟังบ่เนี่ย
ดูพ่อไอ้หมูใส่เสื้อสีอะไร
ใส่สีอะไร
เป็นเสื้อสีสีส้ม
สีส้ม
สีส้มอะไร
ส้มอะไรลูก
สีส้มอะไร บอกก่อน
ใส่ห้องรถ
บอกบอกก่อนไม่งั้นไม่
ใส่
สีส้มอะไร
เล่น
ห้องเลย
สีส้มอะไรบอกก่อน สีส้มอะไร
โอเวน
orange
แล้วน้าเอ็มใส่เสื้อสีอะไรดูน้าเอ็มใส่เสื้อสีอะไร
สีอะไร
ใส่สีแดง
ใส่สีแดง
สีแดงอะไร
เล็ก
red red มันมันมี accent ด้วยเหรอใช่เหรอ ฮะ เงียบไหล <laughs> ฮะนับยังไงลูก มันมีกี่คันเอาเอามาดู มันมีกี่คัน
เอานับนับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก
หกแล้วอะไร
เจ็ด
เจ็ดอะไร
แปด
แปดแล้ว
เก้า
เก้าแล้ว
สิบ
โอเคไม่ใช่สิบสองนะ
มาจีสีมาเตี้ย
<laughs>
ยี่สิบ
ยี่สิบเลยเหรอ
จ้า
โอ้ยทำไมมันไปไกลจัง
ไปเลยไปเลย ไปเลย ไปเลย
ผมก็ค่อยๆเล่นเดียวลูกมันจะพังก่อนเด้
ซื้อของเล่นแค่เสร็จทุกมือถ้าออก
ถ้าจะออกเฮือน
บ่ได้ก็บ่ได้ เอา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 โทรมาเอา อ่า